หากใครที่กำลังมองหาตู้ลำโพงอเนกประสงค์หรืออยากได้ตู้ลำโพงที่ไปใช้ในงาน PA หรืองานในห้องเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กัน สำหรับตู้ที่ผมได้เอามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นตู้จากแบรนด์ TADA นะครับรุ่น GL15 นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาของเขากันนะครับสำหรับตู้ TADA X Pro ที่เอามาในวันนี้นะครับเป็นตู้ลำโพง Full Range ขนาด 15 นิ้วนะครับเป็นตู้อเนกประสงค์นะครับ15 นิ้วพร้อมกับเสียงแหลม tweeter 1 ดอก วัสดุนะครับเป็นพลาสติก ABS นะครับแข็งแรงทนทานด้านหน้ามีตะแกรงปั๊มพร้อมกับโลโก้ TADA X Pro มาให้อย่างสวยงามเลยนะครับด้านหลังนะครับจะมีในเรื่องส่วนของหูหิ้วนะครับหรือว่าล้อลากนะครับแบบนี้มาให้เพื่อการพกพาที่ง่ายและก็สะดวกมากขึ้นนะครับขยับลงมาจะเป็นในเรื่องส่วนของแผงควบคุม ก็จะมีในเรื่องส่วนของ Bluetooth USB SD card นะครับสามารถเสียบได้เลย ต่อมานะครับในภาค Input นะครับก็จะมีในเรื่องส่วนของ AUX มาให้นะครับ1ช่อง Output สามารถต่อไปยังเครื่องอื่นได้ด้วยนะครับภาค preamp ก็จะมีในเรื่องส่วนของ Master หลักนะครับปรับเสียงแหลมนะครับปรับเสียงเบสของดนตรีนะครับขยับลงมาจะเป็นเรื่องของส่วนไมค์ นะครับจะเป็นเสียงแหลมของไมค์นะครับเสียงเบสของไมค์นะครับและตัวนี้ยังได้เอฟเฟกที่เป็นเอฟเฟกแท้นะครับเอฟเฟกแท้ Echo ส่วนเรื่อง volume ไมค์นะครับก็จะขยับลงมานะครับแล้วก็มีเรื่องส่วนของ volume กีตาร์นะครับและยังสามารถเสียบไมค์ลอยหรือไมค์สายเพิ่มได้อีก 2 ช่องนะครับข้างล่างก็จะเป็นช่องเสียบกีตาร์เสียบแบตเตอรี่ภายนอกเข้ามายังเครื่องนะครับปลั๊กไฟ AC สำหรับชาร์จแบตนะครับหรือว่ากรณีที่จะอยากใช้ไฟนะครับก็สามารถเสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะครับมาดูในเรื่องส่วนของอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับ TADA GL15 ที่มีมาให้นะครับก็คือตัดเสียงเพลงอัตโนมัตินะครับอยู่ตรงนี้นะครับตัดเสียงเพลงอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับอุปกรณ์ที่มีให้มาในกล่องนะครับก็จะมีไมค์นะครับ1คู่นะครับตัวนี้เป็นไมค์คลื่น UHF นะครับวัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับเปลี่ยนความถี่ได้เร่งเสียงลดเสียงจากตัวไมค์ได้นะครับย้ำว่าตัวนี้ในสเปคไมค์นะครับจะเทียบเท่ากับไมค์ราคาแพงๆได้เลยนะครับทั้งเปลี่ยนความถี่ได้เพิ่มเสียงลดเสียงจากตัวไมค์ได้ด้วยนะครับแบตเตอรี่ใช้เป็นถ่าน AA 2 ก้อนนะครับต่อไมค์1ด้ามนะครับอุปกรณ์ต่อมานะครับก็จะเป็นรีโมทนะครับในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเพลงหรือเปลี่ยนโหมดการใช้งานนะครับก็สามารถสั่งงานผ่านรีโมทได้เช่นเดียวกันนะครับมีปลั๊กไฟ AC มาให้ 1 เส้นนะครับในกรณีที่ต้องการชาร์จแบตถ่านอีก 2 แพ็คนะครับสำหรับสเปคตู้ตัวนี้นะครับเป็นลำโพง full range ขนาด 200 วัตต์นะครับลำโพง 15 นิ้วพร้อมกับเสียงแหลม 1 ดอกนะครับแถมลำโพงตัวนี้นะครับยังมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับสามารถเอาไปใช้งาน outdoor ที่ไม่มีไฟฟ้าได้ด้วยนะครับในการชาร์จ 1 ครั้งนะครับสามารถใช้งานได้ถึง 4-5 ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับการเปิดของแต่ละท่านด้วยนะครับว่าเปิดค่อยเปิดเบาขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบระบบเสียงของเจ้า TADA GL15 กันนะครับเดี๋ยวเรามาลองเสียงไมค์พร้อมกับมาดูตัวไมค์กันก่อนนะครับมาใกล้ๆตัวไมค์นะครับมีหน้าจอ LCD นะครับแสดงช่องความถี่ที่ใช้งานแสดงแบตเตอรี่นะครับถ้าต้องการเปิดให้กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ มันจะขึ้น on นะครับ พร้อมกับคลื่นสัญญาณของไมค์นะครับ ช่องความถี่ที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ Channel B นะครับขยับลงมานะครับ จะมีสวิตช์ sense ความถี่นะครับ พร้อมกับสวิตช์เร่งเสียงลดเสียงจากตัวไมค์ได้นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มเสียงและลดเสียงจากตัวไมค์ได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ IR ไมค์กับตัวเครื่องจะลิงก์กันโดยอัตโนมัตินะครับ ผมจะลองเปลี่ยนความถี่ดูนะครับ แค่กด sense นะครับ เห็นไหมครับ ความถี่จะย้ายไปเลยนะครับ มีทั้งหมด 5 ช่องความถี่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้โดยไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไมค์กันนะครับ ทดสอบ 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 1 2 3 4 นะครับ อันนี้คือเสียงไมค์ของ TADA นะครับ GL15 นะครับ ตัวนี้ไมค์ค่อนข้างที่จะดูดีมากเลยนะครับ ตัวไมค์ผมรู้สึกว่าการจับไมค์แบบนี้นะครับ มันได้น้ำหนักของเนื้อไมค์นะครับ เหมือนมัน มีราคาขึ้นมาทันทีนะครับ เช็คเช็คอ่ะ คราวนี้เราจะมาฟังในเรื่องส่วนของเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟก two two one two เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น reverb นะครับ ผมเชื่อว่าตู้อเนกประสงค์ตัวนี้ไม่แพ้มิกเซอร์เลยนะครับสำหรับในเรื่องส่วนของเอฟเฟกนะครับ เช็ค แล้วยังมี Echo เพิ่มให้ด้วยนะ one two ใครยังที่ชอบในเรื่องส่วนของเอฟเฟกนะครับ และก็ Echo นะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่ม Echo ได้ เพิ่ม Reverb ได้นะครับ ปรับเสียงไมค์ได้ด้วยนะครับ ตู้ลำโพง Active บางตัว หรือว่าตู้ลำโพงอเนกประสงค์บางรุ่นนะครับ ไม่สามารถปรับปีไมค์แยกไมค์กับเพลงได้นะครับ แต่ตัวนี้ปรับได้นะครับ ราคาไม่ถึง 8,000 บาท ย้ำว่าราคาไม่ถึง 8,000 บาทนะครับ แถมยังมีช่องเสียบไมค์อีก 2 ช่องนะครับ ไมค์สายก็ได้ ไมค์ลอยก็ได้นะครับ ที่สามารถเสียบของตัวเครื่องได้เลยนะครับ เสียบกีตาร์เล่นดนตรีได้ด้วยนะครับสำหรับ TADA GL15 ตัวนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังลายดนตรีกันบ้างนะครับ
ขณะนี้คุณกำลังฟัง R9 Club Radio 是不是还会？
านตำแหน่งรับค่าแรงขั้นต่ำ คงบ่ทำให้สาวอยากมาเบิ่งแยง
เดี๋ยวเรามาลองทดสอบระบบตัดเสียงอัตโนมัติกันนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ต้องการเอาไปขายเสื้อผ้านะครับในตลาดนัดแล้วอยากให้เสียงดนตรีมันปิดเองนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดโหมดกัน ตัดเสียงอัตโนมัตินะครับ ทดสอบสวัสดีครับ1 2 3 4 5 เช็ค 1 2สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ TADA GL15 นะครับ เห็นไหมครับในเรื่องส่วนของเสียงดนตรีนะครับมันจะ drop ลงไปเลยนะครับ เช็คทดสอบมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมชอบไมค์ตัวนี้มากกับเอฟเฟกต์ในเรื่องส่วนของเครื่องมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปสเปคกับย้ำเรื่องราคากันนะครับตัวนี้ราคาไม่เกิน 8,000 บาทนะครับย้ำว่าไม่เกิน 8,000 บาทนะครับวัสดุเป็นพลาสติก ABS นะครับส่วนเรื่องลำโพงนะครับ speaker จะเป็นลำโพงขนาด 15 นิ้ว Full Range นะครับพร้อมกับ tweeter เสียงแหลม 1 ดอกนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 200 วัตต์นะครับแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ถึง 4-5 ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับการเปิดของแต่ละท่านแต่ละคนตัวไมค์นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานน้ำหนักกำลังเหมาะมือนะครับตัวไมค์เปลี่ยนความถี่ได้นะครับสามารถเปลี่ยนความถี่ได้ถึง 5 ช่องความถี่นะครับและยังสามารถเร่งเสียงลดเสียงในตัวไมค์ได้ด้วยตัวนี้เป็นไมค์ UHF นะครับ IR เครื่องกับตัวไมค์จะ sync กันโดยอัตโนมัติสำหรับตัวไมค์เนี่ยถ้าเป็นระบบแบบนี้มันจะอยู่ในพวกไมค์ลอยที่ราคาแพงๆหน่อยนะครับแต่ว่า TADA ก็จับยัดมาให้เลยนะครับและยังมีเอฟเฟกต์อันนี้เอฟเฟกต์ยกโป้ให้เลยนะครับเอฟเฟกต์ดีมากนะครับมีทั้ง Reverb Echo นะครับเราสามารถปรับได้เลยนะครับสำหรับสายคาราโอเกะตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับย้ำเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมฟังมานะครับที่ผมได้ฟังเมื่อกี้ผมเปิดทุกอย่างสุดนะครับเปิดสุดทุกอย่าง แต่เสียงไม่แตก นะครับเสียงไม่แตกเสียงไม่พร่านะครับเบสไม่แตกเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสเนี่ยไม่แตกเลยนะครับถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างโอเคเลย นะครับกับความดังทั้งงาน indoor และ outdoor นะครับราคาไม่เกิน 8,000 บาท ใครสนใจก็เข้ามาดูสินค้าได้ที่ AT เครื่องเสียงได้เลยนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง AT Audio Official ด้วยเลยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ